นี่
วันนี้มาที่อาณาจักรของทีมงานโทรหนึ่งครับ
ที่รถกระป๋องมีอ้าปากเนี่ย
นี่ครับวันนี้ไม่มาไม่ได้ครับ เพราะว่า
ผมแต่งเยอะ
กำลังเป็นกระแสเลยครับนี่รถน้องนนท์นะครับ โด่งดังในโลกโซเชียลอยู่ เอ้าสวัสดีครับเสี่ย
ครับผม
นี่ครับโอ้ยอดคุณพ่อมาแล้ว
เอาตังค์มายืมก่อน
ฮะ <laughs> เอาอย่างนั้นเลยเปล่า โอ้ย ระดับเสียวุฒิแค่นี้จิบจิบ
เสียงใครมาโวยวาย
เอาสวัสดีครับอาจารย์ชัย
สวัสดีครับสวัสดีครับ
นี่ครับอาจารย์ชัยก็อยู่นี่ โอ้
มาโวยวายอะไร
อย่า FC อย่าเพิ่งว่ามาเกาะสถานการณ์เด้อ
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวลมอะไรพัดมา
อ๋อลมแบบ
เออ
ไม่มาไม่ได้อ่ะ
มันไม่มีพายุ ไม่มันไม่มีพายุได้นี่
ไม่กำลังเป็นกระแสเลยกำลังเป็นกระแสต้องมา
ใช่ไหม
ครับ
โอ้เอามา
มาวิเคราะห์มา
มา
วิเคราะห์มา
เดี๋ยวมาครับ เดี๋ยวมาดูกันว่าเป็นยังไง
มาดูข้างในเนี่ยมา
ไม่มาไม่ได้
เคยเห็นใช่ไหมไม่เคยเห็นบ่
ไม่เคยเห็น
เอ้าสวัสดีครับน้องนนท์
ครับ
เอาดูสิ
นี่ครับ
หนูเข้าไปทำรังครับ
ดู เป็น
ฮะ
หนูเข้าไปทำรัง
หนูเข้าไปทำรัง
ครับ
หรือวิจัยนี่หรือ
โอ้นี่น็อตมันอยู่ข้างใน
นั่น
โอ
นี่สมพอ
แหละผมเลยถาม้
โอ้
โอ้
แล้วทำไมน็อตมันอยู่ในนี้ได้
ย หนูมันน่าจะหนูคาบมานะ
โอ้นี่ครับ
โอ้ยตายแล้วแบบนี้
เอาแล้วทำไมมันเลือกที่จะละลายแค่สูบเดียวอ่ะ
เอาก็ไอ้ลูกสูบนี้มันขึ้นก่อนไง
อ๋อ นี่ครับ
มันน่าจะเป็นปัญหาแค่สูบเนี่ย
หัวฉีด
อืม ฮะ
หัวฉีด
หัวฉีดใช่ไหม
ใช่ครับ
หัวฉีดมีปัญหา
หัวฉีดมีปัญหาแค่ เนี่ยสามสูบเนี่ยครับละลายสาม
อ๋อ
นะ ผม
ไอ้ที่มันละลายนี่เป็นเพราะหัวฉีดใช่ไหม
ผิดเลยนะ ที่เสียงมันป๊อปดูอ่ะมัน
ครับ หัว
อืม
มาเสียถึงตัวเนี้ย
ฉีด อันนี้ที่ผมถามมานะ
ถึงวาล์วเนี่ย
หัวฉีดถ้าเราขับเบาๆมันไม่เป็นไรแต่ถ้าเมื่อไหร่ที่เราแช่กดคันเร่งแช่ยาวแล้วรอบท้ายน้ำมันมันจ่ายไม่พอ
อืม
มันบาง
อ๋อ
มันก็เลยแห้งครับ
มันบาง
อ๋อมันไม่มีอะไรไปชโลมบนนี้
ใช่
ไม่
การเผาไหม้มันก็เลย ไม่ได้ มันร้อนเกินมันก็ลาย
แต่ถ้า
คือถ้าขับแบบปกติอ่ะคือมันไม่เท่าไหร่
เออมันก็ธรรมดาของมันใช่ไหม
มันก็ ขับตามรอบ แต่เนี่ยคือน่าจะ ซัดอัดแช่
แช่เกียร์อะไร
อ๋อซัดอัดแช่
ใช่
กดเต็มตีนเลยใช่ไหม
แช่เกียร์อะไร
ใช่
แช่มันแช่เกียร์อะไร
<laughs> นี่ครับ
ก็แช่ยาวไงแช่
แช่ยาว
รถกระบะขับตาม104
ไม่ยุบอ่ะ
แต่ถ้าแช่
ไม่ทันหรอก
ใช่ไหม
เกียร์หกไม่เป็นไรนะ
อ๋อ
มีสายบอกมานะ มีสายบอกมา
โอ้โหสุดจัดสุดจัด
ถ้าแช่เกียร์หกไม่เป็นไรนะ
ก็ต้องขนาดไหน
แช่ยาวมันเป็นอยู่แช่ยาวใช่
ใช่ไหม
แช่ยาวอ่ะไม่ยกเลยอ่ะ
โอ้แช่ยาวไม่ยก
ใช่
อย่าว่าแต่ นั่นเลย ไอ้ตามสายก็ไม่แน่นะพังหมดเหมือนกันนะเนาะอย่าว่าแต่คอมเร็วเนาะ
ที่ผมถามมานะเขาบอกว่าแช่ยาว
อืม อ๋อ
ไม่ยก
อ๋อค
แล้วความร้อนมันก็สะสมอยู่นะ
ืออาการนี้จะเป็นลักษณะนั้นเลยใช่ไหม
แล้ว บวกด้วยบวกกับหัวฉีด
เออ
บวกกับหัวฉีดแบบไม่ค่อยดี
อืมอืมอืม
มันก็ลดนาน
นี่ก็ฝากพวก ขาแรงทุกท่านนะครับ ที่มีรถนะ
เนี่ยน็อตตรงฝา เอาไม่ออกมันขาดเลย
อืม
ไปซื้อใหม่ก็ได้
นี่ก็เป็นประสบการณ์บทเรียนนะ
ใช่
การมีรถ
ไม่ใช่ว่าเป็นประสบการณ์แค่เรานะ ฝากไปถึงหลาย ๆ คนด้วยใช่ไหม
ใช่
ก็ก่อนที่จะห้าว ก่อนที่จะนั่นก็
ถามว่ารถพวกเนี่ย remap มีปัญหาอะไรไหม
นู้นใส่ในคุกข้างใน
ถ้าขับดีๆ
เดี๋ยวไอ้ในคู่จะตรงนั้นเดี๋ยวจะเอา
อืม
ไม่เป็นไร
สายยางกระมอนมาคืน
เนาะ
แต่ถ้าคุณเล่นน่ะเป็นแน่นอน
อ๋อ
เพราะฉะนั้นเขาถึงบอกว่า remap ใช้งาน step ใช้งานหรือว่า step ไหน
อืมอืม เออ
มันมีหลาย step
มีหลาย step ใช่ไหม
ใช่ step ใช้งานก็ขับแบบถนอมแบบ
ใช่
แต่ถ้า step โหดๆมันก็อย่างนี้แหละครับ อันนี้น่าจะ step โหดมาก
ถ้าเจ้าของขับเองไม่น่าเป็นไรสเต็ปโหด
step โหด อืม
แต่ขึ้นอยู่กับการขับ
น่าจะได้นานกว่านี้ <laughs> มันก็พังอยู่แต่อาจจะนานกว่านี้ไง
ใช่
อืม
แต่มันก็มีส่วนทำให้พังได้แต่ว่า ก็คืออันนี้มันก็พังเร็วเกินไปไง
เร็วเกิน
เพราะว่าเรา
อย่างน้อยสักใช่สัก6 7 8 ปีอะไรเงี้ยพังค่อยพัง
เออ มันเกิน limit เนาะมันรับไม่ได้อะพูดง่ายๆอะ ไอ้เครื่องมันรับไม่ได้อะเนาะมันก็พังเออ
เครื่องมันว้าวแล้วอ่ะ
ใช่
มันก็เอง
คือเราไม่รู้จังหวะมันว่าเออมันพอแค่ไหนใช่ไหม อืม นี่ครับก็เป็นอุทาหรณ์สอนใจ เจ้าของรถทุกท่านนะครับ ถ้าจะเล่นจะอะไรก็ระวังครับ เพราะว่า
ใช่
มันหลายตังค์ <laughs> เออ
ขับเองอ่ะ ไม่เป็นไรหรอกเนาะ
ครับ มันหลายตังค์หลายตังค์บอกตรงเลยหลายตังค์
เยอะ
ถ้ามีเงินก็โอเคไปครับ ถ้ารถยังมีงวดนี่ตายเลย เนาะ
ยัง
อันนี้หาเงินยังเพิ่งจะหาเงินได้ยังไม่เท่าไหร่เลยก็สามพังแล้ว
เอออะ ทำยังไงได้
ได้ช่วงงานแบบนี้เลย
ใช่
ส่วนมาก
ดีที่มีหลายคันในสเปรย์ไว้ ก็เป็นกำลังใจให้น้องนนท์ครับ ให้เสียวุฒิ
ขอบคุณครับ
ก็สู้ๆกันไปครับ นี่แหละอาชีพอย่างเรา มีได้ก็ต้องมีเสีย แต่ส่วนมากเสียเยอะกว่าได้นะ
เสียเยอะมาก
<laughs>
เสียเยอะ เสียมากก็ได้แล้วผมว่า
เออเสียมากก็ได้
อาชีพนี้ถ้าไม่ save จริงอ่ะ
ใช่ ใช่ครับ
มันต้อง save เยอะมากเลยนะ
save ทุกอย่างอ่ะ
และงานก็ไม่ใช่หาง่ายๆแล้ววิ่งดินก็ไม่ใช่จะได้เงินดี
อืม ต้อง save ทั้งรถ save ทั้งคนด้วย คนก็ต้อง save ใช้จ่ายอย่างประหยัดเนาะ
ใช่
เก็บเก็บค่าเที่ยวค่าอะไรเป็นค่าน้ำมันไป
ด้วย ถ้าเราไม่รู้จะเก็บเงินนะ
อืม
เวลารถพังไม่มีตังค์ซ่อมดิ
เรียบร้อยเลย จบข่าวเลยใช่ไหม
จบข่าว
อืม ได้มาใช้ไปนี่จบข่าวเลยใช่ไหม นี่ครับ
เพราะฉะนั้นก็
เสียวุฒิ
มันต้องรู้จักเก็บเงิน
ใช่ครับ
เนี่ยเก็บเงินเพื่อที่จะมานี่แหละ อาชีพนี้
สำรวจ
อืม เพราะเราไม่รู้หรอกว่ามันจะพังวันไหน
เราก็ไม่รู้อ่ะ
ผมนี่ ผมจะพูดให้เสียวุฒิฟังเลยผมเล่นรถเก่าอ่ะผมรื้อเครื่องมาสองสามรอบเลยดิ
รถซีมิมก็ทำแล้วเนาะ
ครับผมทำมาสามรอบแล้วนะ รอบแรกผมหมด
อย่าว่าแต่ปั๊มสายเลย
ครับ
ปั๊มสายก็พังได้เหมือนกันถ้าไม่ดูแลมันนะ
ใช่ครับของผมก็พังครับปั๊มสาย JO8 8C ครับ รอบแรกผมรื้อไปหมดไปเกือบ70,000อ่ะ
ของเซมิมทำหมดเท่าไหร่
รอบแรก70,000
โอ้โห
รอบสองรอบสามนี่รอบละ40,000อ่ะคิดดูอ่ะ
เห็นไหม
ไม่ธรรมดาครับบอกเลยว่าอาชีพนี้ไม่ธรรมดา
ยกได้ โอ้อาชีพนี้
ถ้าใจไม่รักจริงนี่โอ้ยยาก ต้องชอบแล้วก็ดูแลเอาใจใส่ นี่จานชายก็จะขายรถละเดี๋ยวเราจะไปคุยกันว่าจะขายเท่าไหร่เดี๋ยวเป็นคลิปหน้ากันแล้วกันครับ นี่ก็จะรื้อ เดี๋ยวขอสอบถามเสี่ยวุฒิหน่อยเนาะ
ครับถามอะไรครับ
คือแล้ว
เดี๋ยวผมจะยกหม้อน้ำไง
ช่วยเขาหน่อย จะเอายังไงครับสรุปแล้วขอถามหน่อยตรงๆนี่แหละ
เอายังไง
เอา
ครับผม
ถอดเสื้อผ้าครับ
ยังไง
อายา
เอายังไงหมายถึงว่าอะไรครับ
เอายังไงคือ จะ โอเวอร์ฮอลใหม่หรือยังไงหรือวางใหม่หรือ
ไม่ได้เราโดนกรีดอีก
โอเวอร์ฮอน
ว่าฮอนก็เอามาอมนะครับ
ใช่ไหม
ก็ซ่อมเอา
ซ่อมเอาเนาะ
มาคืนแล้ว
ซ่อมเอา เอาอะไรดีๆหน่อยก็โอเคอะอีกหลายปีอะ
ลงมา
เพราะว่ามันใหม่หมดอยู่แล้ว
ซ่อมเอาบางคนก็แนะนำ ให้ยกเครื่องใหม่บางคนก็ให้แนะนำแบบยกท่อนตรง
อืม
แต่ว่า
ไปนะ
ผมว่าซ่อมดีกว่า
ไม่ติดหรอกดันไปหน้า
ก็อยู่ที่ทุนเราด้วยอย่างวางใหม่มันก็ต้องไปเปลี่ยนไปแจ้งลงเล่มใหม่อะไรหลายๆอย่าง
ใช่
ฝั่งนู้นน่ะหลุดยัง
ผมว่าหาอะไรมาประกอบอยู่นี่ดีกว่า
ใช่
ขี้เกียจยกของหนักไป
เราทำอย่างนี้เลย
อย่างลูกสูบผมก็มีที่เอาแล้ว
ฝั่งนี้มันหลุดแล้ว เดี๋ยวจะดันให้
นี่แหละ
ใช่ ช่างไอเสียต่อวังน้อย แกให้ลูกไม่เท่าไหร่เอง
อ๋อเป็นใช้ลูกเชียงกงใช่ไหมเขาว่าดีเหมือนกันนะ
ใช่ ลูกเหล็ก
เอายก
เออ
เปลี่ยนเป็นลูกเหล็กเลย
อ๋อเป็นลูกเหล็กเลย
ใช่อันนี้จะเปลี่ยนเป็นลูกเหล็กเพราะอันนี้เป็นลูกมีเดียม
อ๋อ
ครับ
มันจะละลายอีกไหมลูกเหล็กทีนี้ ไม่เหลือ
รถช่างเอ๋วเปลี่ยนเป็นลูกเหล็กนะ
นี่ อ๋อมันดีกว่าใช่ไหม
ดี
อ่า
แข็งแรงกว่าลูกเหล็กยังไงมันก็ไม่ละลายอย่างเงี้ย
ช่างเหี่ยวเปลี่ยนลูกแล้ว
อืม
เปลี่ยนแล้ว
อ้าว เห็นไหม
ทนไหม
ว่าแล้ว มันจะทนอะไรขนาด
<laughs>
มันจะทนได้ยังไง
นั้น
รถช่างเหี่ยวเปลี่ยน
พูดกับตาชายอยู่เมื่อวานเนี่ย
ลูกเรียบร้อย
เปลี่ยนลูกเรียบร้อย
ใช่
เพิ่งคุยกับตาชายเมื่อวานเนี่ย
มันอยู่ไม่ได้หรอกใช่ไหมถ้าขนาดนั้นใช่ไหม
อุ้ยไม่ถอดหม้อน้ำออกก่อนไม่ถอดยางออกก่อนยกยากนะ
ไม่มันยกทั้งหมดเลย
นี่ครับก็
ถ้าเราถอดออกมัน
จะซ่อมเอาครับซ่อมเอา
ไหวไหมลุงชาย
ไปหูสบาย มาก็ต้องช่วยเขาหน่อยดิ
เนาะ
ใช่มาดูอย่างเดียว
นั่นแหละโล่งเลย
<laughs> หยอกหยอกหยอกครับ
ก็ ไอ
เดี๋ยวหุ้ยเลย
เสียต่อบอกว่าให้ลูกละ 2,000
ลูกพร้อมปลอกไหม
พร้อมปอก
โอ้โห
เพราะว่าเป็นสปอนเซอร์ให้
เออ ได้การได้การ
จริงๆเขาขาย 4,000 นะ
นี่
ใช่
หนึ่งชุดใช่ไหมไม่รวมก้าน <laughs>
ไม่
ปลอกแหวน
อย่างอันนี้ปลอกแหวนลูกสูบ2,000 6 ลูกก็12,000
ครับ
ประเก็น
6,000
5,000 6,000ไป
ครับ
ประเก็น6,000
เฉพาะคันนี้เราต้องพูดด้วยว่าเฉพาะคันนี้เดี๋ยวคนอื่นเขาไปเอายาง
เออก็เฉพาะคันนี
เออ
้
เดี๋ยวบอกโอ้ยผมดูคลิปเดี๋ยววุฒิได้แค่นั้นแค่นี้อีก
แล้ว ค่าช่างอีกช่างเก่งก็ไม่รู้เท่าไหร่
อ๋อ
ก็ตามสูบ
ช่างเก่งบอกว่าโอ้คันนี้ต้อง เดือดๆหน่อยอ่ะ
ตามสูบอะ
ไม่เป็นไรครับคันนี้จานชายบอกว่าอะไรนะ
6,000
ไหน
รอวิชาช่าง <laughs> หรือมั่วเลย
พี่เก่งบอกแล้วว่ารื้อไปเลยเดี๋ยวแกประกอบได้หมดแหละ
หรือเลยเดี๋ยวมาประกอบให้ว่างั้น
อ่ะโอเคครับเดี๋ยวเจอกันคลิปหน้าครับขอบคุณทุกท่านที่เข้ามาชมครับ ฝากเป็นกำลังใจฝากกดไลค์กดแชร์ครับผมสวัสดีครับ